ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน พบเจอกันอีกแล้วจ้ะ กับแม่จ๋าพาเพลินเดี๋ยวจะพาไปข้างนอก วันนี้วันหยุดนะคะ วันนี้วันหยุดเดี๋ยวจะพาไปข้างนอก ลมแรงแรง นอกบ้านเฉยๆนะ ไม่เดินออกไปไหนนะ ไปแค่นอกประตูนี่แหละนะคะทุกคน ลมแรงมากวันนี้ วันนี้บรรยากาศด้านนอก มีแสงแดดดีนะคะทุกคน แสงแดดดีแต่อากาศหนาวหนาว หูลมแรงมากค่ะวันนี้ ได้ยินเสียงลมไหมทุกคน เสียงลมแบบโหมกระหน่ำมาก แดดดีแต่ลมแรง โปรเจกต์คุณสายังไม่เสร็จนะคะ โปรเจกต์คุณสายังไม่เสร็จ พาออกมาข้างนอกค่ะทุกคน แดดดีดี โอ้โห ลม ลมก็จะมาเป็นระลอกระลอก ดอกไม้สวยๆค่ะ เสียงลมแบบทุกคนแบบรอบทิศรอบทางเลยค่ะ รอบทิศรอบทาง เอ้ย ลมรอบด้านเลยค่ะวันนี้ เสียงลม เสียงลม พามาดู โปรเจกต์คุณสาก็ยังไม่เสร็จนะ ทำเองนะคะ ก็คือทำเองไม่ได้จ้างใครเนาะ ก็อาศัยเวลาว่างนะคะ วันไหนที่สาว่างๆ แล้วก็อากาศแบบว่าไม่ค่อยโหดร้ายมากเนาะ อันนี้ก็เป็น หินนะทุกคน เป็นหินเป็นแบบว่าที่ปู เนี่ยเป็นหิน เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นดูว่าโปรเจกต์คุณสาจะคืออะไร โอ้ยเสียงลม เดี๋ยวเรามาตามต่อกันต่อไปว่าโปรเจกต์คุณสาคืออะไร เสียงลมน่ากลัวมาก อืม ทุกคนได้ยินเสียงลมไหม อ่ะ ต้นดอกไม้เราก็ดอกก็เริ่มเออก็เริ่มแบบว่ามีเขียวๆแล้วนะทุกคนนะนี่ นะ นี่เป็นต้นดอกไม้นะคะกลิ่นหอมลืมชื่อไปแล้วกลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิเราอะ แต่ต้นเขาจะค่อนข้างใหญ่หน่อย อู้ยเอาบรรยากาศ มาให้ดูกันค่ะวันนี้ค่ะแดดดี แดดออกดีดีแต่ลมแรงทุกคน หนาวด้วยนะเนี่ย โอเคจ้านะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะโอ้ยเข้าบ้านก่อนหนาวแล้ว ลมลมลม ลมลมลม เข้าบ้านกันเถอะเข้าบ้านกันเถอะ